สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Beyond Gravity ค่ะ เคยลองคิดไหมคะว่าก้อนหินธรรมดาธรรมดาที่ลอยอยู่ในอวกาศเนี่ย อาจจะเป็นกุญแจสำคัญเลยนะ ที่จะไขความลับว่าสิ่งมีชีวิตบนโลกเราเริ่มต้นมายังไง แล้วที่น่าสนใจไปกว่านั้นอีกค่ะ คือเจ้าก้อนหินก้อนเนี้ย ในอนาคตก็อาจจะมีเส้นทางที่แบบพามันเข้ามาใกล้โลกเรามากๆด้วย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเรื่องราวภารกิจอวกาศที่น่าทึ่งมากๆภารกิจหนึ่ง นั่นก็คือ OSIRIS-REx ค่ะ กับการเดินทางไปดาวเคราะห์น้อยที่ชื่อว่า Bennu
ครับภารกิจนี้จริงๆ แล้วมันมีความหมายมากกว่าแค่ส่งยานไปสำรวจเฉยๆนะครับ มันเหมือนกับว่าเราพยายามจะมองย้อนกลับไปในอดีตเลย หลายพันล้านปี เพื่อจะเข้าใจว่าจุดกำเนิดของเราจริง ๆ คืออะไร แล้วก็ในขณะเดียวกันนะครับ ก็เป็นการเตรียมตัวสำหรับอนาคตด้วย
โอ้โห ฟังดูยิ่งใหญ่มากเลยค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ตัวเอกของเรื่องเลย ทำไมคะ ทำไมต้องเป็น Bennu ดาวเคราะห์น้อยดวงนี้มันมีอะไรพิเศษกว่าดวงอื่นๆล่ะคะ
ครับ Bennu เนี่ยเขาจัดอยู่ในกลุ่มดาวเคราะห์น้อยประเภท C หรือ C-type นะครับ กลุ่มนี้จะว่าไปก็เหมือนแคปซูลเวลาเลยครับ จากยุคแรกๆของระบบสุริยะเลย คือพวกมันไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงไปมากเท่าไหร่ตลอด4,500 ล้านปีที่ผ่านมา แล้วที่สำคัญมากๆเลยก็คือมันอุดมไปด้วยคาร์บอนครับ ซึ่งเป็นธาตุหลักเลยนะของสิ่งมีชีวิตที่เรารู้จักกัน
คาร์บอน
ใช่ครับ นอกจากคาร์บอนเนี่ยก็ยังมีหลักฐานที่ชี้ว่ามีโมเลกุลของน้ำถูกกักเก็บไว้ในโครงสร้างแร่ แล้วก็มีพวกสารประกอบอินทรีย์ด้วยครับ พวกนี้เหมือนเป็นวัตถุดิบตั้งต้นเลยนะสำหรับการสร้างโมเลกุลที่ซับซ้อนขึ้น ที่อาจจะนำไปสู่ชีวิตได้
ฟังดูเหมือนเป็นขุมทรัพย์ข้อมูลจากยุคโบราณจริง ๆ เลยนะคะ แต่เหมือนเคยได้ยินว่ามีอีกเหตุผลหนึ่งด้วย ที่ทำให้ Bennu น่าสนใจมาก ๆ เห็นว่ามันถูกจัดอยู่ในกลุ่มดาวเคราะห์น้อยอันตรายที่อาจเข้าใกล้โลก หรือ PHA ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนั้นก็เป็นอีกปัจจัยสำคัญเลยครับ สถานะ potentially hazardous asteroid หรือ PHA เนี่ย มันหมายความว่าวงโคจรของ Bennu จะพามันเข้ามาใกล้โลกในระยะที่เรียกว่าน่าจับตามอง ประกอบกับขนาดของมันก็ใหญ่พอสมควรด้วยนะครับ ถ้าเกิดการชนขึ้นมาจริง ๆ เนี่ย ก็จะสร้างผลกระทบได้มากทีเดียว
น่าจับตามองนี่มันใกล้แค่ไหนเหรอคะ แล้วมันมีโอกาสชนจริง ๆ เหรอคะ
จากการคำนวณล่าสุดนะครับ พบว่าความเป็นไปได้จริง ๆ แล้วน้อยมากครับ น้อยมากคือประมาณ 1 ใน 2,700 ที่ Bennu จะชนโลกในปีคริสตศักราช
2182
ครับ อีกประมาณ 160 ปีข้างหน้า ฟังดูเหมือนน้อยนะครับ แต่ว่าในทางดาราศาสตร์เนี่ยถือว่ามีความสำคัญพอที่เราจะต้องศึกษา แล้วก็ทำความเข้าใจมันอย่างละเอียดเลยครับ
อืโอกาสน้อยแต่ก็มองข้ามไม่ได้สินะคะ
ถูกต้องครับ ดังนั้นเนี่ยการเลือก Bennu ก็เลยเป็นการตัดสินใจที่ฉลาดมาก เพราะว่าภารกิจเดียวนี้แหละครับ ช่วยให้นักวิทยาศาสตร์ หรือเขาเนี่ยบรรลุเป้าหมายสำคัญได้ทั้งสองด้านเลย คือ 1. ได้ศึกษาองค์ประกอบดั้งเดิมของระบบสุริยะ เพื่อหาคำตอบเรื่องต้นกำเนิดของน้ำแล้วก็สารอินทรีย์บนโลกยุคแรก ๆ แล้วก็ 2. ได้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับคุณสมบัติทางกายภาพ พฤติกรรมของดาวเคราะห์น้อยที่อาจจะเป็นภัยคุกคามในอนาคต ซึ่งอันนี้สำคัญมากต่อการวางแผนปกป้องโลกครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ เป็นภารกิจที่มองไปข้างหน้าจริง ๆ แล้วค่ะ ทั้งอดีตแล้วก็อนาคตเลยในคราวเดียว แล้วการเดินทางของ OSIRIS-REx ล่ะคะ เริ่มต้นยังไงใช้เวลานานไหมคะกว่าจะไปถึง
ยาน OSIRIS-REx นี่ส่งขึ้นไปสู่อวกาศตั้งแต่ปี 2016 ครับ ใช้เวลาเดินทางอยู่ประมาณ 2 ปี ก็ไปถึง Bennu ในปี 2018 แต่พอไปถึงแล้วก็ไม่ได้ลงจอดทันทีนะครับ เขาใช้เวลาโคจรรอบๆ Bennu ก่อน ทำการสำรวจพื้นผิวอย่างละเอียดเลย ทำแผนที่เก็บข้อมูลคุณสมบัติต่างๆ เพื่อหาตำแหน่งที่เหมาะสม แล้วก็ปลอดภัยที่สุดสำหรับการเก็บตัวอย่างครับ
แล้วขั้นตอนที่แบบระทึกใจที่สุดก็น่าจะเป็นการเก็บตัวอย่างที่เรียกว่าปฏิบัติการ Touch and Go หรือ TAG ใช่ไหมคะ เห็นว่าเป็นช่วงที่ต้องลุ้นกันมาก ๆ เลย
ใช่เลยครับ ปฏิบัติการ TAG ในปี 2020 นี่แหละ คือหัวใจสำคัญเลย มันเป็นช่วงเวลาที่ยาน OSIRIS-REx ต้องลดระดับลงไปเกือบจะแตะพื้นผิวของ Bennu เลยนะครับ แล้วก็ยื่นแขนกลที่ชื่อว่า TAGSAM
TAGSAM
ครับ ย่อมาจาก Touch and Go Sample Acquisition Mechanism คือกลไกมันเป็นแบบนี้ครับ ปลายแขนกลเนี่ยจะสัมผัสพื้นผิวแค่แป๊บเดียวจริง ๆ ประมาณ 5 วินาทีเอง แล้วก็พ่นแก๊สไนโตรเจนแรงดันสูงออกมา เพื่อเป่าให้ฝุ่นให้เศษหินเล็ก ๆ บนพื้นผิวมันฟุ้งกระจายขึ้นมา แล้วก็ดูดเก็บตัวอย่างพวกนั้นเข้ามาในส่วนหัวเก็บตัวอย่างที่ปลายแขนกล เป็นกระบวนการที่ต้องแม่นยำแล้วก็ซับซ้อนมากๆครับ เพราะว่าพื้นผิว Bennu เอาจริง ๆ มันไม่ได้เรียบอย่างที่คิดไว้ตอนแรก แต่มันเต็มไปด้วยก้อนหินขรุขระเต็มไปหมดเลย
โห แค่ฟังก็รู้สึกว่ายากมาก ๆ แล้วค่ะ แล้วผลลัพธ์ล่ะคะเป็นยังไงบ้าง เก็บตัวอย่างได้สำเร็จไหมคะ
สำเร็จครับ แล้วก็เกินความคาดหมายไปมากด้วยซ้ำ เดิมทีเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เขาตั้งเป้าไว้ว่าจะเก็บตัวอย่างให้ได้อย่างน้อยสัก 60 กรัม ซึ่งแค่นั้นก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วนะครับสำหรับตัวอย่างจากอวกาศ แต่ปรากฏว่า TAGSAM ทำงานได้ดีเยี่ยมเลยครับ เก็บตัวอย่างจาก Bennu มาได้ถึงประมาณ 250 กรัมเลยทีเดียว
โห 250 กรัม นี่มันเกือบ 4 เท่าของเป้าเลยนะคะ สุดยอดจริง ๆ นักวิทยาศาสตร์ตอนนั้นคงตื่นเต้นกันมากเลยสิคะ
ใช่ครับ เป็นโบนัสก้อนใหญ่มากจริง ๆ เพราะมันหมายความว่ามีวัตถุดิบให้นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกได้ศึกษากันมากขึ้น มีโอกาสที่จะค้นพบรายละเอียดต่างๆ ได้มากขึ้นตามไปด้วย ก็ถือเป็นความสำเร็จครั้งสำคัญมากๆของภารกิจนี้เลยครับ
ค่ะ หลังจากได้สมบัติล้ำค่าชิ้นนี้มาแล้ว ก็ถึงเวลาเดินทางกลับบ้านสินะคะ
ใช่ครับ หลังจากเก็บตัวอย่างแล้วก็สำรวจ Bennu เรียบร้อย ในปี 2021 ยาน OSIRIS-REx ก็เริ่มเดินทางออกจาก Bennu มุ่งหน้ากลับสู่โลก ก็ใช้เวลาเดินทางกลับอีกประมาณ 2 ปีครึ่งครับครับ และในที่สุดช่วงเวลาสำคัญก็มาถึง เมื่อเดือนกันยายนปี 2023 นะครับ ยาน OSIRIS-REx ก็ได้ปล่อยแคปซูลที่บรรจุตัวอย่างไว้ออกมาใกล้ๆโลก ก่อนที่ตัวยานแม่เองจะเบนเส้นทางบินผ่านโลกไปทำภารกิจอื่นต่อ ตัวแคปซูลนะครับ ก็เดินทางฝ่าชั้นบรรยากาศโลกด้วยความเร็วสูงมากๆ แล้วก็กางร่มชูชีพลงจอดอย่างนุ่มนวลเลย ในทะเลทรายที่รัฐยูทาห์สหรัฐอเมริกา ตามแผนที่วางไว้เป๊ะเลยครับ
เป็นภาพที่น่าประทับใจมาก ๆ เลยนะคะ และนี่ถือเป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ ที่นาซานำตัวอย่างดาวเคราะห์น้อยกลับมาได้สำเร็จ
ใช่ครับสำหรับนาซานี่เป็นครั้งแรกเลย ที่นำตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อย กลับมาศึกษาบนโลกได้สำเร็จ คือก่อนหน้านี้มีภารกิจฮายาบูซ่ากับฮายาบูซ่า2 ของญี่ปุ่นนะครับ ที่เขาทำสำเร็จไปแล้ว กับดาวเคราะห์น้อยอิโตคาวาแล้วก็ไรยูกุ แต่การที่เรามีตัวอย่างอยู่ในมือ ให้นักวิทยาศาสตร์ได้ใช้เครื่องมือวิเคราะห์ที่ทันสมัยที่สุดในห้องแลบเนี่ย มันเป็นอะไรที่ล้ำค่ามากๆครับ
ค่ะ และแน่นอนพอแคปซูลกลับมาถึงโลกแล้ว สิ่งที่ทุกคนรอคอยก็คือการเปิดดูข้างในแล้วผลการวิเคราะห์เบื้องต้นเป็นยังไงบ้างคะ มีอะไรที่ทำให้ต้องร้องว้าวบ้างไหมคะ
โอ้ มีหลายอย่างเลยครับที่น่าตื่นเต้น อย่างแรก ๆ เลยที่นักวิทยาศาสตร์สังเกตเห็น ก็คือมันมีฝุ่นดาวหรือ Stardust ปะปนอยู่ด้วยครับ ฝุ่นดาวพวกนี้คือเม็ดแร่ขนาดเล็กจิ๋วมาก ๆ ที่มีอายุเก่าแก่กว่าระบบสุริยะของเราซะอีก
ค่ะ จริงเหรอคะ เก่ากว่าระบบสุริยะหมายความว่ามันมาจากไหนกันคะเนี่ย
มันเป็นเศษซากที่หลงเหลือมาจากการระเบิดของดาวยักษ์ หรือดาวฤกษ์รุ่นก่อนๆที่ตายไปนานแล้วครับ ก่อนที่ดวงอาทิตย์แล้วก็ดาวเคราะห์ในระบบสุริยะของเราจะก่อตัวขึ้นมาซะอีก การศึกษาฝุ่นดาวพวกนี้ มันเหมือนกับการได้อ่านบันทึกจากยุคก่อนกำเนิดระบบสุริยะเลยครับ ช่วยให้เขาเข้าใจว่าวัตถุดิบตั้งต้นในการสร้างดาวเคราะห์ต่างๆ รวมถึงโลกของเราด้วยเนี่ย มันมีหน้าตามีองค์ประกอบเป็นยังไง
เหมือนได้สัมผัสประวัติศาสตร์ที่เก่าแก่มากๆเลยนะคะ แล้วเรื่องน้ำล่ะคะ ที่บอกว่า Bennu น่าจะมีน้ำมีการค้นพบอะไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างคะ
พบหลักฐานที่ชัดเจนมากครับ ในตัวอย่างจาก Bennu เนี่ยมีแร่ในกลุ่มคาร์บอเนตแล้วก็แร่ที่มีน้ำเป็นองค์ประกอบหรือ hydrated minerals อยู่ด้วย ซึ่งแร่พวกนี้โดยเฉพาะคาร์บอเนตนะครับ การจะก่อตัวขึ้นมาได้เนี่ยมันต้องอาศัยน้ำในรูปของเหลว นี่เลยเป็นหลักฐานสำคัญที่บ่งชี้ว่า ในอดีตนานมาแล้ว ดาวเคราะห์แม่ของ Bennu หรืออาจจะเป็นตัว Bennu เอง หลังจากก่อตัวขึ้น เคยมีปฏิกิริยาเคมีที่เกี่ยวกับน้ำในรูปของเหลวเกิดขึ้นจริงครับ
การที่เคยมีน้ำในอดีตบนดาวเคราะห์น้อยนี่มันสำคัญยังไงเหรอคะ
สำคัญมากเลยครับ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นตัวทำละลายชั้นยอดเลย แล้วก็เป็นปัจจัยสำคัญมาก ๆ ต่อปฏิกิริยาเคมีที่ซับซ้อน ซึ่งอาจจะนำไปสู่การก่อกำเนิดโมเลกุลอินทรีย์ที่จำเป็นต่อชีวิตได้ การที่ดาวเคราะห์น้อยแบบ Bennu เคยมีสภาพแวดล้อมที่เอื้อให้มีน้ำอยู่เนี่ย มันยิ่งตอกย้ำแนวคิดที่ว่า วัตถุดิบสำคัญสำหรับชีวิต อาจจะก่อกำเนิดหรือมีอยู่บนวัตถุเหล่านี้ในระบบสุริยะยุคแรกเริ่มก็ได้ครับ
ค่ะ แล้วก็มาถึงการค้นพบที่น่าจะฮือฮาที่สุดเลยก็คือเรื่องวัตถุดิบสำหรับชีวิตที่พูดถึงกันเยอะมาก อันนี้คือเจออะไรบ้างคะ
ครับ อันนี้น่าจะเป็นจุดที่น่าตื่นเต้นที่สุดแล้วครับ ผลการวิเคราะห์เบื้องต้นเนี่ยยืนยันเลยว่ามีการพบกรดอะมิโนหลายชนิดในตัวอย่างจาก Bennu กรดอะมิโนก็คือหน่วยย่อยพื้นฐานเลยนะครับ ที่นำไปสร้างโปรตีน ซึ่งจำเป็นต่อโครงสร้างแล้วก็การทำงานของเซลล์สิ่งมีชีวิตทุกชนิดบนโลกเราเลย
เจอส่วนประกอบของโปรตีน แค่นี้ก็น่าทึ่งมาก ๆ แล้วนะคะ
แต่มันมีมากกว่านั้นอีกครับที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ ทีมวิเคราะห์ยังพบนิวคลีโอเบสครบทั้ง 5 ชนิดเลย
ทั้ง 5 ชนิดเลยเหรอคะ
ครับ ก็คืออะดีนีน A กวานีน G ไซโตซีน C ไทมีน T แล้วก็ยูราซิล U นิวคลีโอเบสเหล่านี้คือองค์ประกอบหลักของ DNA แล้วก็ RNA ซึ่งเป็นสารพันธุกรรมที่เก็บข้อมูล แล้วก็ควบคุมการทำงานของสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเลยครับ
แปลว่า Bennu ไม่ได้แค่มีส่วนผสมบางอย่างของชีวิต แต่มันมีชุดเครื่องมือสร้างชีวิตที่จำเป็นเกือบจะครบชุดเลยเหรอคะ โอ้โห นี่มันเปลี่ยนมุมมองเรื่องต้นกำเนิดของเราไปได้เลยนะคะเนี่ย
ใช่ครับ อาจจะพูดอย่างนั้นก็ได้ การค้นพบทั้งกรดอะมิโน และก็นิวคลีโอเบสครบชุดในตัวอย่างจากดาวเคราะห์น้อยดวงเดียวเนี่ย มันเป็นหลักฐานที่หนักแน่นอย่างยิ่งเลยครับ ที่สนับสนุนทฤษฎีที่เรียกว่า panspermia หรือแนวคิดที่ว่าส่วนประกอบพื้นฐานของชีวิต หรืออาจจะรวมถึงโมเลกุลอินทรีย์ที่ซับซ้อนมากๆเนี่ยอาจจะไม่ได้ก่อกำเนิดขึ้นบนโลกเราเองทั้งหมด แต่อาจจะถูกนำพามาจากอวกาศ ผ่านการพุ่งชนของดาวเคราะห์น้อย หรือดาวหางในช่วงที่โลกยัง ยาววัยอยู่
อืม
แล้วที่น่าสนใจมากๆก็คือ การค้นพบนี้มันสอดคล้องกับสิ่งที่ภารกิจฮายาบุสะชูของญี่ปุ่นค้นพบ บนดาวเคราะห์น้อยรายุกุ ซึ่งเป็นดาวเคราะห์น้อยประเภท C เหมือนกันเลย การที่พบองค์ประกอบคล้ายๆ กันบนดาวเคราะห์น้อยสองดวง ที่ต่างกัน มันก็บ่งชี้ว่าวัตถุดิบเหล่านี้อาจจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่ว่ามีอยู่ทั่วไปบนดาวเคราะห์น้อยประเภทนี้ แล้วก็อาจจะมีบทบาทสำคัญมากๆ ในการนำพาส่วนประกอบเหล่านี้ มายังโลกในยุคแรกเริ่มครับ
ฟังดูแล้ว Bennu นี่เป็นเหมือนแคปซูลเวลาจริง ๆ นะคะ ที่ส่งตรงมาจากอดีตเลย แต่ในขณะเดียวกันก็ยังเป็นเหมือนคำเตือนสำหรับอนาคตด้วย
ถูกต้องเลยครับ Bennu นี่ให้บทเรียนกับเราใน 2 มิติที่สำคัญมากๆ มิติแรกก็คืออดีต การค้นพบวัตถุดิบสำหรับชีวิตทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยครับว่า ดาวเคราะห์น้อยอาจจะเป็นพาหนะสำคัญที่นำส่งทั้งน้ำและก็โมเลกุลอินทรีย์ที่ซับซ้อนมาเป็นวัตถุดิบตั้งต้นให้กับการก่อกำเนิด และก็วิวัฒนาการของชีวิตบนโลก
ค่ะ
ส่วนมิติที่ 2 ก็คืออนาคต แม้ว่าโอกาสชนในปี 2182 จะน้อยมากก็ตาม แต่ Bennu ก็ยังคงเป็นวัตถุที่เราต้องจับตามองต่อไป และการศึกษา Bennu อย่างละเอียดในครั้งนี้ทำให้เขาได้ข้อมูลสำคัญเกี่ยวกับโครงสร้าง ความหนาแน่น การตอบสนองต่อแรงต่างๆ ซึ่งจำเป็นอย่างยิ่งเลยครับ หากในอนาคตมนุษยชาติต้องหาวิธีเบี่ยงเบนเส้นทางของดาวเคราะห์น้อย ที่อาจจะเป็นอันตรายจริง ๆ ขึ้นมา
แสดงว่าภารกิจ OSIRIS-REx นี้ไม่ใช่แค่การเดินทางไปเก็บหินกลับมาวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์เฉยๆ เท่านั้น แต่มีความหมายที่ลึกซึ้งกว่านั้นเยอะเลยนะคะ
แน่นอนครับ มันเป็นเหมือนการซ้อมใหญ่ที่สำคัญมาก ๆ ภารกิจนี้สอนให้เขาเรียนรู้วิธีการนำทางยานอวกาศเข้าใกล้วัตถุขนาดเล็ก ๆ แบบนี้ วิธีทำความเข้าใจสภาพแวดล้อมรอบ ๆ ตัวมัน และก็วิธีปฏิสัมพันธ์กับพื้นผิวที่ไม่แน่นอนของมันด้วย ความรู้และก็เทคโนโลยีที่ได้จาก OSIRIS-REx เนี่ยจะเป็นพื้นฐานสำคัญเลยครับ ในการพัฒนาระบบป้องกันโลกจากภัยคุกคามในอวกาศ หรือแม้กระทั่งภารกิจสำรวจทรัพยากรบนดาวเคราะห์น้อยในอนาคตด้วยครับ
จากก้อนหินที่ดูเหมือนไม่มีอะไรเลยนะคะ ในอวกาศอันกว้างใหญ่ Bennu ได้กลายเป็นกุญแจดอกสำคัญ ที่ช่วยให้เราเข้าใจอดีตของตัวเองได้มากขึ้น ว่าเรามาจากไหน ส่วนประกอบของชีวิตบนโลกอาจจะมีที่มายังไง
ครับ แล้วพร้อมกันนั้นมันก็นึงเตือนให้เราตระหนักถึงอนาคตด้วย ว่าเราต้องเตรียมพร้อมรับมือกับสิ่งที่อาจจะมาจากฟากฟ้า เพื่อปกป้องโลกที่เป็นบ้านเพียงหลังเดียวของเรา
ภารกิจ OSIRIS-REx จึงเปรียบเหมือนการเดินทางที่เชื่อมโยงทั้งอดีต ปัจจุบันและอนาคตของมนุษยชาติไว้ด้วยกันอย่างน่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ
ใช่ครับ แล้วมันก็พิงคำถามที่น่าสนใจมาก ๆ ไว้ให้เราได้ขบคิดกันต่อด้วยนะครับ อย่างเช่นการที่เราค้นพบวัตถุดิบสำหรับชีวิตที่ดูจะครบถ้วนสมบูรณ์บน Bennu เนี่ย มันบอกอะไรเกี่ยวกับความเป็นไปได้ที่เราจะพบสิ่งมีชีวิตรูปแบบอื่น หรืออย่างน้อยก็ส่วนประกอบของชีวิตในที่อื่น ๆ ของระบบสุริยะ หรือว่าไกลออกไปในจักรวาล หรืออีกแง่มุมหนึ่ง การที่เราตระหนักถึงภัยคุกคามที่มีอยู่จริงจากอวกาศ แม้จะมีความเป็นไปได้น้อยมากๆก็ตาม มันทำให้การลงทุนเพื่อศึกษา และก็เตรียมพร้อมรับมือเนี่ยมีความสำคัญเร่งด่วนแค่ไหนสำหรับการอยู่รอดในระยะยาวของพวกเรากันแน่
เป็นคำถามที่ชวนให้คิดตามจริง ๆ ค่ะสำหรับการเจาะลึกเรื่องราวของ Bennu และ OSIRIS-REx ในวันนี้ ก็คงต้องพอเท่านี้ก่อนนะคะ หากมีคำถามข้อเสนอแนะ หรืออยากแลกเปลี่ยนความคิดเห็น สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะคะ ถ้าชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง Beyond Gravity เพื่อไม่พลาดเรื่องราวน่าสนใจจากนอกโลกค่ะ สวัสดีค่ะ